อารัมภบท หมื่นล้านที่ใครต่างเรียกผม ไม่ได้มาจากบรรพบุรุษส่งมอบให้แต่อย่างใด แต่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของผมเป็นหลัก ดิว วีรพัฒน์ เศรษฐีหมื่นล้าน นิยามที่ใครต่อใครเรียกขานผมนี้ ใช่ว่าได้มาจากมรดกตกทอดของบรรพบุรุษ เพราะย้อนกลับไปเพียงแค่2รุ่น ซึ่งก็คือรุ่นอากงของผม สถานะทางการเงินของครอบครัวคือติดลบ ถ้าเป็นภาษาหุ้นก็น่าจะเรียก All Time Low ของวงตระกูลเลยก็ว่าได้ เพราะอากงของผมล้มละลาย มรดกที่ได้รับจากเหล่าอากงอาม่า ที่ตอนนั้นได้รับมากว่าล้านบาท เทียบเป็นเงินสมัยนี้ก็น่าจะมีหลัก10 ล้าน หายวับไปกับตา จากการเล่นการพนัน ตีไก่ชน ติดหญิง แถมยังก่อหนี้ให้คนข้างหลัง ตามล้างตามเช็ดอีก เพลอเกวียน มากขนาดที่ว่าอาม่าของผมต้องเขียนบนปฏิทินจีนว่าแต่ละวันต้องจ่ายหนี้ใครบ้าง ดังนั้นจากประสบการณ์เกือบตรงของผม ผมบอกได้เลยว่าแม้ยากจน แต่หากขยันทำมาหากินไม่ยุ่งอบายมุขยังสามารถลืมตาอ้าปากร่ำรวยได้ เหมือนอย่างเหล่ากงเหล่าม่าของผมที่แม้ละเหตุจากเมืองจีนมาเป็นจับกังแบกข้าวสารในเมืองไทยอย่างยากลำบากก็ยังเก็บเงินได้เป็นล้านๆส่งมอบเป็นมรดกให้อากงผ่านเล่น แต่ถ้าข้องเกี่ยวกับอบายมุขโดยเฉพาะการพนันด้วยแล้วหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าไฟไหม้บ้าน10 ครั้งอย่างสำนวนว่า อย่างไรก็อยากที่จะลืมตาอ้าปากแถมยังลำบากไปถึงคนข้างหลัง แน่นอนว่าในกรณีของครอบครัวผม คนข้างหลังก็คืออาม่าและพ่อของผมนั่นเอง พ่อของผมโตมาในสภาพครอบครัวอัตคัด อาหารการกินอย่าได้หวังว่าจะได้กินหมูเห็ดเป็ดไก่อย่างใครเขา เพราะข้าวแต่ละมื้อยังกินไข่เค็มฟองไม่ได้เลย ต้องกินข้าวกับไข่ต้มมื้อละซีก ได้นอนไม่เต็มตาเพราะต้องคอยพะวงว่าจะโดนใครมาทวงหนี้ หรือจะต้องเห็นแม่ ซึ่งก็คืออาม่าของผม รับมือกับหนี้ที่พ่อก่ออย่างไรบ้าง โชคยังดีอยู่หน่อยที่อาม่าผมพอจะใช้เงินเป็น จัดสรรปันส่วนเงินในมือ จึงทำให้ยังมีเหลือพอใช้ในแต่ละวัน พ่อที่เติบโตมาในสภาพครอบครัวนั้น กับสภาพที่พบเจอประจำตั้งแต่จำความได้จนฝังใจ ท่ามกลางความลำบากและขัดสน พ่อรู้ซึ้งแก่ใจดีว่า ความไม่มีมันรั่นแค้นเพียงใด พ่อผมจึงมีวินัยในการใช้เงินอย่างมาก มากขนาดที่ว่าเป็นคนประหยัด เกินขั้นมัธยัสถ์ เวลามีเรื่องดีๆเกิดขึ้น แล้วอยากฉลอง มากที่สุดคือพ่อยอมจ่ายเงินซื้อโอเลี้ยงเย็นๆสักถุง ให้เป็นของขวัญตัวเองเท่านั้น เพราะสิ่งหนึ่งที่เขากลัวที่สุดคือความยากจนและความลำบาก เขาไม่อยากกลับไปเผชิญหรือตกอยู่ในสภาพนั้นอีก เพราะฉะนั้นอะไรที่ประหยัดได้ พ่อผมก็เลือกที่จะประหยัด อะไรที่ไม่จำเป็นต้องจ่าย พ่อผมก็เลือกที่จะไม่จ่าย ใช่ครับ เรื่องที่ว่ามานี้ย้อนกลับไปเพียงแค่ 1-2 รุ่น ของวงตระกูลผมเท่านั้น หมื่นล้านที่ใครต่างเรียกผมไม่ได้มาจากบรรพบุรุษส่งมอบให้อย่างแต่อย่างใด แต่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของผมเป็นหลัก เสริมด้วยแรงสนับสนุนจากพ่อและหนุนด้วยลมใต้ปีกจากแม่ เพราะขอบอกตรงนี้เลยว่ามรดกของพ่อผมก็ยังอยู่ที่แม่ของผม ผมยังไม่ได้รับมรดกจากพ่อเลย และแม้ผมจะเกิดมาหลังจากที่พ่อผม เลยจุดลำบากขัดสนมาไกลโข เกิดมาบน ฟูกนุ่ม หลายๆคนอาจ มีเบ้ปาก มองบน บอกว่านั่นไม่ใช่ฟูกแต่เป็นกองเงินกองทอง แต่เขาบอกเพื่อให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่า ตั้งแต่เกิดมาจนอายุได้เกือบ10 ขวบ ผมไม่เคยรู้ว่าบ้านผมรวยเลยครับ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าพ่อกับแม่ใช้ชีวิตได้ธรรมดามาก บ้านที่เราอยู่ก็เป็นบ้านหลังธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่คฤหาสน์หลังโต อาหารการกินก็มื้อธรรมดาธรรมดาทั่วไป ที่กินกันในบ้าน ไม่ใช่อาหารเหลาภัตตาคารหรู รถที่พ่อผมใช้ก็เป็น รถญี่ปุ่นคันเล็กๆ ไม่ใช่รถยุโรปคันละหลายล้าน แถมพ่อ ผมขับรถไปไหนมาไหนเอง ไม่ได้มีคนขับรถเหมือนอย่างบ้านคนรวยที่เขามักมีกันด้วย โตมาในสภาพครอบครัวเช่นนี้ คุณคิดหรือว่าผมจะคิดว่าบ้านตัวเองร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี อย่างเก่งก็รู้ว่าพ่อแม่ พอมีเงินให้ได้กิน ได้ใช้ ได้เที่ยว ไม่ต้องหยิบยืมใคร แค่นั้นแหละ กว่าจะรู้ว่าพ่อผมรวยรวยถึงขั้นเศรษฐีก็เข้าสู่วัยรุ่นตอนต้นแล้ว แต่ก็เท่านั้นแหละครับ เพราะการที่พ่อผมมีเงินไม่ได้แปลว่าผมมีเงิน และการที่พ่อผมมีเงินไม่ได้แปลว่าผมขออะไรแล้วพ่อจะให้ เวลาผมขออะไรพ่อ พ่อไม่เคยได้ ผมไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆเลย พ่อมักมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนเสมอ คุณลองคิดเล่นดู พ่อแม่ส่วนใหญ่ทั่วไปที่พอจะมีเงิน ลูกร้องขออะไรก็มักจะซื้อให้ ถ้าของชิ้นนั้นราคาไม่มากหรือแพงเกินไป แต่ก็มีหลายครอบครัวที่ราคาไม่ใช่ปัญหา เท่าไหร่พ่อแม่ก็พร้อมจ่าย แต่ครอบครัวผมไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่ว่าของชิ้นนั้นจะราคาแพงหรือไม่ก็ตาม ถ้าผมอยากได้ ถ้าผมอยากขอ ผมต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อแลกเปลี่ยนเสมอ และไม่ใช่แค่ว่าบีบนวด ช่วยทำงานบ้านแล้วคุณพ่อคุณแม่จะให้ของที่ขอด้วยนะ ผมต้องออกไปใช้แรงงานทำงานพาร์ทไทม์ขั้นนั้นเลยแหละ ไอ้เพศที่ว่าขอปุ๊บแล้วได้ปั๊บไม่เคยเกิดขึ้นกับผมเลย ถ้าหากว่าเป็นคุณที่ตอนนั้นยังไม่กี่ขวบปี คุณจะรู้สึกอย่างไร ผมสารภาพเลยนะ ผมโคตรจะน้อยใจพ่อแม่ จนแทบจะกลายเป็นเด็กที่มีปมในชีวิตด้วยซ้ำ ฮ่าฮ่าแต่ก็อย่างว่าแหละครับ วันนั้นผมไม่เข้าใจ และกว่าจะเข้าใจก็ใช้เวลามากพอสมควร แต่เมื่อวันที่ผมเข้าใจแล้ว ผมขอบคุณพ่อกับแม่มาก เพราะมันทำให้วันนี้ ผมสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่า การรู้คุณค่าของเงินเป็นภูมิคุ้มกันต่อการใช้ชีวิตที่สำคัญมากมายแค่ไหน และความยากลำบากมันบ่มเพาะตัวเราให้เราเป็นเราอย่างที่เป็นในทุกวันนี้ กฎข้อที่ 0 ครอบครัวคือแบบอย่างและเบ้าหลอมของทุกสิ่งโดยเฉพาะเรื่องการเงิน สอนให้ลูกรู้ถึงความสำคัญและคุณค่าของเงินตั้งแต่เด็ก โตไปเขาจะมีภูมิต้านทานสำคัญในการใช้ชีวิต